สำหรับใครที่อยากใช้ระบบโซลาร์เซลล์แต่ยังไม่มีความรู้ประกอบแผงไม่เป็น หรือแผงเก่าไม่ได้มาตรฐาน แนะนำเลยค่ะ ชุดนอนนาพรีเมียมรุ่น3,000วัตต์อัปเกรด ชุดของเราประกอบไปด้วย Charger MPPT 20 แอมป์ยี่ห้อ WE POWER MAX ตัวนี้ชาร์จไฟไวกว่า PWM ถึง 2 เท่า และมีระบบตัดไฟเมื่อแบตเตอรี่เต็ม ช่วยถนอมแบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์มาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนอินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์ 3,000 วัตต์ ยี่ห้อ WE POWER MAX การันตีไฟออกเต็ม 3,000 วัตต์ ใช้แปลงไฟเพื่อใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นพัดลม หลอดไฟ หม้อหุงข้าว ตู้เย็น หรือเครื่องมือช่างต่างๆ ใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ สามารถเสียบปลั๊กพ่วงออกมาใช้งานได้เลยค่ะ ในส่วนของเบรกเกอร์จะได้เป็นเบรกเกอร์ DC แท้อย่างดี มีให้ 2 ตัวจากแผงและแบตเตอรี่ สายไฟที่เลือกใช้จะเป็นสายไฟฉนวน 2 ชั้นทุกตำแหน่ง รวมถึงสายโซลาร์เซลล์ที่เข้าหัวพร้อมใช้งานทุกจุด คุณภาพดีกว่าและได้มาตรฐานกว่าแผงที่ขายตามท้องตลาดอย่างแน่นอนค่ะ วิธีการใช้งาน แค่ลูกค้านำสาย MC4 ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์และขันสายหางปลาเส้นนี้เข้ากับขั้วแบตเตอรี่ให้แน่น สายไฟจากอินเวอร์เตอร์จะเป็นสายไฟเส้นใหญ่เบอร์ 10 ซึ่งได้มาตรฐานสูงสุดสำหรับต่อกับแบตเตอรี่ รับประกันว่าไม่มีใครใช้เหมือนเราแน่นอน แค่นี้นะคะก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ แนะนำก่อนต่อสายให้ยกเบรกเกอร์ลงก่อนทุกครั้งนะคะ สินค้าของเรารับประกันใช้ของคุณภาพดีที่สุดทุกชิ้น พิเศษสั่งซื้อวันนี้ แถมฟรีขั้วแบตเตอรี่ทองเหลือง 1 คู่ และปลั๊กพ่วงมอก3 เมตรฟรี